แม่รุ้งทุกคนเลยนะคะใครฟังอะไรนี้โชคดีมากๆเลยค่ะวันนี้นะคะคุยตี้มาช่องแม่ลุงมันต้องไม่ธรรมดาอยู่แล้วนะคะสวัสดีค่ะมาคุยตี้ขอกดแชร์พร้อมทุกคนก่อนเลยนะคะมาค่ะ ตื่นเต้นมากวันนี้นะคะสวัสดีทุกคนเลยนะคะ ขอกดแชร์แป๊บหนึ่งนะโอ้ย ตื่นเต้นตื่นเต้นนะคะ ใครเข้ามาแล้วกดหัวใจรัวๆมาเลยค่ะสวัสดีนะคะเพื่อนๆทุกๆคนเลยโอ้โหตอนนี้แบบเข้ามากันรัวมากเลยค่ะโอ้ยใครเข้ามาแล้วแชร์กันเลยค่ะ สวัสดีนะคะพี่ปาร์ตี้คนสวยนะคะสวัสดีค่ะไม่มีเสียง มีคนบอกว่าไม่มีเสียงมีเสียงไหมคะ เข้ามาแล้วทักทายกันได้เลยนะสวัสดีสวัสดีนะคะนูรี่จากสปป.ลาวสวัสดีแม่อ้อนะคะสวัสดีพี่ปาร์ตี้ค่ะ เสียงโอเคแล้วไหมโอเคนะเสียงชัดนะคะโอเค
โอเค
วันนี้นะคะพิเศษสุดๆพวกเรากดแชร์ด่วนๆเลยสวัสดีนะคะสวัสดีพี่ตูร้อยล้านค่ะสวัสดีพี่โทยานะคะคุยที่อ่านชื่อใครผิดขอโทษด้วยนะโอ้โหรักทุกคนเลยสวัสดีครูอิสลีค่ะ สวัสดีพี่เอลซ่ามาแล้วนะคะโอ้ย วันนี้พีคมากค่ะ เข้ามากันเลยนะสวัสดีครูอ้อมค่ะ เจ้าของแบรนด์เจสสิก้านะคะมาแล้วค่ะสวัสดีพี่หนึ่งสุรภาค่ะสวัสดีใหม่เท่าจ้า โอ้ยสวัสดีพี่นุ้ยนะคะสวัสดีปลายข้าวจ้า วันนี้นะคะโอ้ เตรียมจะบอกแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ของขวัญให้ทุกคนแล้วอ่ะรีบเข้ามาเร็วๆนะวันนี้คุยตี้มาให้เลยนะคะให้กับลูกศิษย์แม่ลุงทุกคนเลยนะคะมาค่ะโอ้ยคุยตี้สวยมากขอบคุณพี่เอลซ่านะคะสวัสดีพี่ครูนีน่าค่ะ สวัสดีเภสัชรุ้งนะคะครูเนตี้ค่ะสวัสดีค่ะหัวใจสีเขียวมารัวมากขอบคุณทุกคนเลยนะคะสวัสดีพี่ปอมค่ะสวัสดีพี่กวางนะคะ
<laughs> สวัสดีค่ะ
แชร์หรือยังใครที่อยากสวยนะคะอยากรวยแบบคุณตี้ฟังดีๆค่ะโอ้ยแม่ลุงแบบโอ้ยแบบว่ายึดช่องแม่ลุงมาเลยอ่ะต้องไม่ธรรมดานะคะมา โอ้โหทุกคนแบบขอบคุณนะคะชมบอกว่าสวยๆกันเต็มเลยนะคะมาแล้วแชร์เลยค่ะ มารีบแชร์กันรัวๆเลยนะ200คนปุ๊บนะคะเดี๋ยวเราเริ่มกันเลยค่ะตอนนี้100กว่าคนแล้วสุดยอด โอ้ยตบมือ
ตบมือ100กว่าคนแล้ว
สวยไหมคะสวยไหมคะสวยและรวยมากค่ะติดตามกันดีๆเลยนะคะสวัสดีพี่เมลี่ค่ะสวัสดีพี่ดวงฤดีคนสวยนะคะสวัสดีพี่ฟ้าค่ะสวัสดีโค้ชโอค่ะโอ้โห แชร์แล้วค่ะสุดยอดเลยนะคะแชร์เรียกเพื่อนๆกันเลยเดี๋ยวคุณตี้แชร์ด้วย โอ้ยตื่นเต้น มาค่ะ200คนเดี๋ยวเราเริ่มเลยนะคะโหรักทุกคนที่สุดเลยอ่ะ ดูคุณตี้แชร์ไปที่เพจอุ๊บดีท็อกไทยแลนด์ด้วย แชร์ไปที่เพจชีวิตเสกได้ง่ายนิดเดียวเพจคุณนิตี้ด้วย ไปค่ะ มาค่ะวันนี้นะคะ ทุกคนนะคะที่ทุกคนรู้กันดีอยู่แล้วนะคะว่าคุณนิตี้นะคะเปิดโปรโมชั่นนะคะอุ๊บดีท็อกนะคะ S อุ๊บนะคะแจกเงินสดค่ะมูลค่านะคะมากที่สุดแบบสูงสุดแบบ 300,000 กว่าบาทเลยนะคะแล้วก็แจกนาฬิกาโรเล็กค่ะแจกกระเป๋าแบรนด์เนมค่ะแจกศัลยกรรมค่ะโอ้โหจ
<laughs>
มูกนมมาหมดนะคะแจกเพชรค่ะทุกคนค่ะมาค่ะ
ใช่ คุ้มมาก
วันนี้นะคะใครที่ไม่รู้เรื่องนี้คือแบบตกข่าวมากๆรีบมาฟังกันด่วนเลยนะคะโอ้โห อยากรู้ไหมคะว่าดีท็อกอุ๊บ100 ล้านบ้านไหนก็ต้องกินค่ะสรรพคุณมันเลิศขนาดไหนนะคะทำไมยอดขายเป็น100 ล้านค่ะมาค่ะวันนี้คือพิเศษสุดๆไปเลยโอ้โห ตื่นเต้นตอนนี้นะคะ120 กว่าคนแล้วโอ้
ๆโอ้
พี่ลุงเป็นไงคะ
เยี่ยมมากยอดเยี่ยมมาก อืมอืมอ๋อมันแบบว่าตื่นเต้นมากเลยค่ะตอนนี้
อ่ะ อีก3 นาทีเดี๋ยวเราเริ่มกันเลยนะคะโอ้ ยยอดพุ่งนะคะทะลุทะลวงมากค่ะ ตื่นเต้นไหมคะโอ้โหสวัสดีค่ะพี่น้องคนสวยนะคะคุณตี้ขอหัวใจสีเขียวหน่อยค่ะกดหัวใจสีเขียวมาเลยค่ะเต็มหน้าจอมาเลยโอ้โห โอ้โหสุดยอดเลยค่ะพี่ปาติพี่แอนนี่ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนเลยนะคะ มาค่ะ งั้นเดี๋ยวเราขอเริ่มกันเลยนะคะอ่ะ วันนี้นะคะคุณตี้ก็ เขาเรียกว่าอะไรนะใช่ค่ะแบบว่าเชิญเภสัชรุงนะคะมาให้ข้อมูลนะคะรายละเอียดเกี่ยวกับตัวสินค้านะคะอุ๊บดีท็อกเลยค่ะโอ้โหเพื่อให้ทุกคนนะคะรู้ถึงความสำคัญค่ะว่าทำไมอุ๊บดีท็อกทำไมขายดีจังเลยยอดขายเป็นแบบ100
เภสัชรุ้ง
ล้านเลยอ่ะวันนี้ทุกคนจะได้รู้ว่าอุ๊บดีท็อกนะคะสำคัญแล้วก็จำเป็นยังไงกับชีวิตเราค่ะโอ้โห
โอเคนะคะ
สุดยอดเลยค่ะพี่ลุง
สุดยอดมากๆนะคะตื่นเต้นมากๆนะคะกับการที่มาได้พูดถึง ผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะเหมือนได้มาช่วยเหลือคนเลย
อ่า
นะคะ รู้สึกเหมือนได้ทำบุญนะคะกับคุณไนตี้มากๆเลยนะคะวันนี้นะคะลุงจะมาให้ข้อมูลแล้วก็ไขข้อสงสัยทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะคะทั้งลูกค้าแล้วก็ตัวแทนเนี่ยถามลุงเข้ามานะคะในเรื่องของปัญหาสุขภาพนะคะการดูแลสุขภาพแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยผลิตภัณฑ์ดีท็อกเนี่ย
อืม
หลายคนถามว่าจริงๆแล้วมันจำเป็นไหม
เดี๋ยววันนี้นะคะ
มันจำเป็นไหม
เดี๋ยววันนี้ทุกคนจะได้รู้นะคะทั้งหมดแบบทะลุทะลวงเลยนะคะโอเคงั้นนะคะคุณตี้ก็ต้องยกนะคะเวทีนี้นะคะให้กับพี่รุ้งนะคะของเราค่ะตบมือให้พี่รุ้งหน่อยค่ะโอ้ยสุดยอดเลยนะคะโอเคเดี๋ยวพี่รุ้งนะคะเต็มที่ไปเลยนะคะโอเคค่ะ
ใช่ ค่ะ โอเคค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะเภสัชรุ้งนะคะเภสัชกรหญิงศศวรรณพันเนตรนะคะวันนี้นะคะรุ้งจะมาให้ข้อมูลนะคะแล้วก็บอกถึงปัญหาสำคัญนะคะที่คนทุกคนนะคะ ต้องประสบพบเจอทุกวันนี้ซึ่งเป็นปัญหาที่บางคนนะคะมองข้ามไปนะคะแล้วก็ผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งนะคะที่สามารถจะมาแก้ไขปัญหาตัวนี้ได้นะคะนั่นก็คือผลิตภัณฑ์บำรุงสุขภาพก็คือดีท็อกนั่นเองนะคะวันนี้นะคะหลายคนถามมาว่าการดีท็อกเนี่ยจำเป็นหรือเปล่านะคะแล้วมันมีผลดีผลเสียอย่างไรนะคะซึ่งผลิตภัณฑ์ไม่มีใครไม่รู้จักนะคะวันนี้นะคะผลิตภัณฑ์อุ๊ฟนะคะได้มาช่วยเหลือคนจำนวนมากแล้วก็เรียกได้ว่ายอดขายตอนเนี้ย หลายล้านเลยทีเดียวนะคะซึ่งปัญหาทุกวันนี้นะคะเดี๋ยวลุงจะขอเกริ่นก่อนนะคะสัก5นาทีในเรื่องที่หลายคนอาจมองข้ามไปในเรื่องปัญหาของท้องผูกนะคะปัญหาการอาหารไม่ย่อยหรือปัญหาถ่ายยากเนี่ยแหละค่ะหลายคนนะคะมีปัญหานี้แต่มี ไม่ทุกคนนะคะที่จะมองเห็นผลกระทบหรือผลเสียของปัญหานี้ถูกไหมคะเพราะว่าบางคนนะคะก็มีปัญหาท้องผูกแต่เขาก็พยายามแก้ปัญหาแต่บางคนมีแต่เขาปล่อยปละละเลยนะคะการปล่อยปละละเลยเนี่ยโดยที่เขาไม่ทราบว่าผลกระทบที่ร้ายแรงของการที่ ปล่อยให้ท้องผูกเป็นระยะเวลานานๆนะบางคนท้องผูกวันเดียวนะคะคิดว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ถ่ายอ้าวพรุ่งนี้ไม่ถ่ายเดี๋ยววันมะรืนก็ถ่ายจริงๆแล้วนะคุณไม่เห็นถึงความสำคัญคือไม่เห็นถึงผลกระทบที่ร้ายแรงอาจจะเกิดขึ้นในอนาคตนะคะลุงจะบอกเรื่องหนึ่งนะคะวันนี้นะคะลุงได้ ไม่ใช่วันนี้อาทิตย์ที่แล้วนะคะได้ อ่านถึงสถิตินะคะของสถาบันมะเร็งแห่งชาติเลยนะคะที่พูดถึงเกี่ยวกับว่าพบว่าผู้ป่วยโรคมะเร็งลำไส้นะคะเพิ่มมากสูงขึ้นในประเทศไทยสูงถึงเป็นอันดับ5ของโลกเลยนะคะ สูงถึงเป็นอันดับ5แล้วก็เป็นอันดับ3รองจากมะเร็งตับแล้วก็มะเร็งเต้านมด้วย ซึ่งผู้เชี่ยวชาญเนี่ยเขาก็บอกแล้วนะคะว่า ปัญหาของมะเร็งลำไส้เนี่ยก็เกิดจากนะคะพฤติกรรมการรับประทานอาหารที่เปลี่ยนไป นะคะแล้วก็พฤติกรรมการที่ปล่อยให้ท้องผูกเป็นระยะเวลานานๆนะคะวันนี้ลุงจะมาขยี้นะคะถึงปัญหาและโทษของอาการท้องผูกที่ทำให้คุณเนี่ยสามารถนำข้อมูลเนี่ยไปเป็นประโยชน์ในการดูแลรักษาสุขภาพของตัวเองและก็ไปช่วยเหลือคนอื่นและก็คนที่คุณรักอีกด้วยนะคะวันนี้นะคะใครที่รับประทานอาหารกลุ่มดีท็อกอยู่แล้วนะคุณจะเริ่มมั่นใจมากยิ่งขึ้นนะคะว่าคุณจะเลือกผลิตภัณฑ์ในกลุ่มอาหารเสริมดีท็อกอย่างไรให้เหมาะสมและก็เห็นผลที่สำคัญต้องปลอดภัยด้วยค่ะนะคะที่สำคัญต้องปลอดภัยด้วยค่ะวันนี้ลุงจะมาบอกนะคะว่าส่วนผสมสำคัญอะไรบ้างที่ควรอยู่ในกลุ่มผลิตภัณฑ์ดีท็อกนะคะ แล้วนะคะพูดถึงปัญหาเรื่องท้องผูกแล้วนะคะหลายคนนะคะไม่ทราบว่าผลเสียของการท้องผูกคือการที่อุจจาระคั่งอยู่ในลำไส้เราเนี่ยเป็นเวลานานๆนะคะอุจจาระคั่งอยู่ในลำไส้เป็นเวลานานๆเนี่ยมันจะทำให้ร่างกายเนี่ยดูดกลับน้ำเข้าไปคืนนะคะร่างกายของเราเนี่ยจะมีกระบวนการดูดกลับน้ำเข้าไปคืนนะคะเข้าไปสู่กระแสเลือดและในอุจจาระของเราเนี่ยเมื่อมันดูดกลับน้ำเข้าไปคืนแล้วเนี่ยในอุจจาระมันมีเชื้อแบคทีเรียนะเชื้อโรคมันก็ถูกดูดกลับเข้าไปในกระแสเลือดด้วยถูกไหมคะเมื่อถูกดูดกลับเข้าไปในกระแสเลือดด้วยทำให้ร่างกายเนี่ยมีการแพร่กระจายของเชื้อโรคในกระแสเลือดนะคะเข้าไปตามปอดนะคะตับหรือลำไส้ของเราเมื่อเข้าไปที่ปอดแล้วเกิดอะไรขึ้นทราบไหมคะ เมื่อเข้าไปที่ปอดปอดมีหน้าที่ฟอกเลือดถูกไหมคะมีหน้าที่ฟอกเลือดเชื้อโรคมันก็ถูกฟอกและมันก็ ถูกขับออกมาทางลมหายใจทำให้เกิดปัญหากลิ่นปากลมหายใจเหม็นถูกไหมคะและที่สำคัญนะคะถ้ามันขับออกมาทางผิวหนังเหงื่อของเราเนี่ยมันก็ทำให้เกิดกลิ่นตัวที่รุนแรงนะคะปัญหาช่องคลอดมีกลิ่นซึ่งปัญหาเนี่ยหลายๆคนแก้ไม่ถูกจุดถูกไหมคะปัญหาเราเนี่ยทุกคนไม่ทราบว่ามันก็คือแค่เกิดจากอาการท้องผูกหรือของเสียคั่งอยู่ในร่างกายเป็นเวลานานๆนะคะนี่ยังไม่รวมถึงอาหารการกินนะคะยังไม่รวมถึงอาหารการกินที่บางคนกินของหมักของดองแค่การท้องผูกแล้วร่างกายไม่ได้ถูกขับของเสียหรือสารพิษออกไปเนี่ยค่ะทำให้เกิดภาวะหนึ่งนะคะที่เรียกว่าสารพิษในร่างกายเยอะเกินไปอันนี้นะคะผลกระทบเนี่ยมันจะทำให้เกิด บางคนก็ถ่ายยากเป็นโรคริดสีดวงถูกไหมคะบางคนก็มีปัญหาน้ำหนักลงยากเพราะว่าเมื่อสารพิษในร่างกายคั่งมากเนี่ยทำให้ลดน้ำหนักยากนะคะลดน้ำหนักยากแล้วพยายามทานอาหารเสริมเท่าไหร่ก็ไม่ลงสักทีนะคะเพราะคุณไม่ได้ ขับล้างสารพิษในลำไส้หรือร่างกายออกไปเลยนะคะแล้วก็คือทำให้ระบบการเผาผลาญของเราอ่ะมันแย่ลงเรื่อยๆนะคะนี่ก็คือผลกระทบนะคะที่น้อยหรือปานกลางนะคะขั้นรุนแรงนะคะรวมไปถึงขั้นรุนแรงนั่นก็คือภาวะที่ลำไส้อุดตันนะคะเป็นเวลานานๆเนี่ยเกิดลำไส้อุดตันลำไส้อักเสบและผลเสียที่ร้ายแรงกว่านั้นก็คือการเกิดมะเร็งลำไส้นั่นเองค่ะ นี่นะคะถ้าคุณรู้วันนี้แล้วนะคะว่าอาการท้องผูกเนี่ยควรแก้ที่ต้นเหตุนะคะให้เร่งด่วนและรวดเร็วที่สุดเนี่ยนะคะคุณจะสามารถช่วยเหลือตนเองและปลอดภัยจากโรคร้ายโรคมะเร็งได้นะคะสุขภาพเนี่ยก็เป็นสิ่งที่สำคัญ แล้วมาถึงนะคะที่สำคัญนะคะหลายคนมีอาการเหนื่อยอ่อนเพลียแล้วก็หงุดหงิดง่ายนะคะก็เกิดจากอาการท้องผูกด้วยนะคะหลายบ้านเป็นนะคะแล้วทีนี้การแก้ปัญหาเนี่ยซึ่งผู้เชี่ยวชาญเขาก็ออกมาระบุแล้วว่าวิธีการดีท็อกเนี่ยของเราเนี่ยมีมากมายหลายวิธีเลยถูกไหมคะแต่วิธีการที่ดีที่สุดลุงรวบรวมรวบย่อมาแล้วนะคะวิธีการที่ดีที่สุดก็คือการรับประทานผักผลไม้แล้วก็ธัญพืชนะคะที่มีประโยชน์นะคะธัญพืชเนี่ยสามารถดีท็อกร่างกายแล้วก็ขับล้างสารพิษได้ดีที่สุดและไม่เกิดผลเสียด้วยแต่เนื่องด้วยพฤติกรรมของเราในทุกวันนี้ค่ะพฤติกรรมใครคะที่สามารถรับประทานผักผลไม้ได้ทุก5หมู่สามารถรับประทานถั่วข้าวขัดสีข้าวไม่ขัดสีได้ ทุกมื้อได้มีไหมคะ รับประทานออกกำลังกายได้ทุกวันไหมพักผ่อนเพียงพอดื่มน้ำเพียงพอไหมคะ หลีกเลี่ยงอาหารปิ้งย่างเนื้อย่างบุฟเฟ่ได้ไหมคะทุกท่าน ถ้าไม่ได้นะคะเรา สิ่งเนี้ยค่ะมันก็เลยมีผลิตภัณฑ์ที่สามารถช่วยให้ชีวิตของคุณง่ายมากยิ่งขึ้นนะคะเขาก็เลยมีผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับดีท็อกหรือล้างลำไส้ล้างตับล้างเลือดเนี่ยแหละค่ะที่ช่วยทำให้ ชีวิตมันง่ายขึ้นแล้วก็ร่างกายเนี่ยสุขภาพดียิ่งขึ้นนะคะ หนึ่งในผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะที่รุ้งจะมาพูดวันนี้แหละนะคะก็คือเป็นผลิตภัณฑ์ดีท็อกนะคะแต่ว่านี่ก็คือ ทุกคนเริ่มเห็นความสำคัญแล้วใช่ไหมคะว่าทำไมเราถึงต้องมีการล้างพิษล้างตับล้างลำไส้อยู่เป็นประจำนะคะเพื่อให้ร่างกายเนี่ยตอบสนอง ต่ออาหารเสริมที่คุณทานอยู่และที่สำคัญนะคะไม่เพียงเท่านั้นนะคะคนที่ต้องการลดน้ำหนักหรือใครที่มี ผิวคล้ำเสียเนี่ยค่ะนะคะใครที่มีปัญหาผิวคล้ำเสีย แล้วก็ผดผื่นคุณทราบไหมคะว่าเวลาของเสียมันค้างอยู่ในร่างกายนานๆเนี่ยค่ะมันก็จะออกมาทางผิวหนังเกิดภูมิแพ้ผิวหนังอักเสบแล้วก็เกิดเป็นสิวอักเสบอันนี้นะคะหลายคนเนี่ยไม่ทราบถึงสาเหตุตรงนี้ก็แก้ไขผิดทางได้นะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะรุ้งจะเข้าเรื่องเลยนะคะพูดถึงผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับนะคะเกี่ยวกับการดีท็อกโดยตรงนะคะในท้องตลาดเนี่ยค่ะหลายคนทราบไหมคะว่าทำไมผลิตภัณฑ์ดีท็อกเนี่ยมีเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะคะมีหลากหลายยี่ห้อแล้วจะเลือกได้ยังไงนะคะลุงแบ่งแยกมาให้แล้วนะคะ2กลุ่มด้วยกันค่ะกลุ่มผลิตภัณฑ์ดีท็อกนะคะมี2กลุ่มด้วยกันก็คือกลุ่มแรกนะคะก็คือไฟเบอร์อย่างเดียวเลยนะคะผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับไฟเบอร์อย่างเดียวเลยนะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะเมื่อผสมน้ำแล้วก็จะมีลักษณะที่ไม่ละลายน้ำนะคะแล้วก็พองตัวเป็นวุ้นเป็นเจลทุกคนทราบไหมคะใครเคยทานบ้างนะคะเป็นวุ้นเป็นเจลนะคะซึ่งตัวนี้นะคะมีคุณสมบัตินะคะไม่ละลายน้ำและที่สำคัญนะคะ ผลข้างเคียงของเขาก็คือเมื่อรับประทานไปนานๆก็จะเกิดอาการท้องอืดนะคะถ้ารับประทานน้ำไม่เพียงพอนะคะถ้าผสมน้ำไม่เพียงพอจะมีอาการท้องอืดและที่สำคัญไปกว่านั้นนะคะผลเสียที่รุนแรงไปกว่านั้นรับประทานมากขึ้นทุกวันต่อเนื่องนะคะอาจจะทำให้ เกิดภาวะที่ลำไส้ขี้เกียจนะคะก็คือไม่สามารถถ่ายเองได้ค่ะคุณต้องพึ่งนะคะไฟเบอร์ประเภทนี้อยู่ตลอดเวลานะคะเพราะว่ามันเป็นตัวเพิ่มกากใยให้ลำไส้เนี่ยมีปริมาณเนื้ออุจจาระเพิ่มมากขึ้นแล้วก็ขับถ่ายออกมานะคะข้อนี้นะคะก็เสี่ยงต่อการเป็นโรคลำไส้อุดตันด้วยนะคะนี่ก็คือเป็นไฟเบอร์ประเภทแรกนะคะถ้าใครรู้จักนะคะหรือใครเคยทานนะก็พิมพ์เข้ามาได้เลยนะคะว่าเป็นยังไงบ้างส่วนประเภทที่2นะคะก็คือไฟเบอร์นะคะที่มีคุณสมบัติเป็นพรีไบโอติกนะคะทุกคนทราบไหมคะว่าพรีไบโอติกคืออะไรพรีไบโอติกก็คือ เป็นสารอาหารที่มีประโยชน์ต่อเชื้อแบคทีเรียในร่างกายของเรานะคะในลำไส้นะคะเป็นแบคทีเรียที่ช่วยในเรื่องการย่อยอาหารนะคะในการขับถ่ายลดอาการท้องผูกท้องเสียสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายอีกด้วยนะคะซึ่ง ไฟเบอร์ประเภทนี้นะคะเน้นนะคะถ้าใครรับประทานไฟเบอร์ประเภทเนี่ยจะเน้นการปรับสมดุลลำไส้โดยตรงนะคะไม่ได้เน้นแค่ การขับถ่ายเหมือนไฟเบอร์ประเภทแรกนะคะประเภทแรกเนี่ยถ้าคุณนึกถึงแค่การในเรื่องของการขับถ่ายให้ขับถ่ายได้ดีในวันต่อวันนะคะคุณก็เลือกประเภทแรกแต่ถ้าคุณนึกถึงผลในระยะยาวนะคะนึกถึง ข้อดีในระยะยาวเนี่ยคุณต้องเลือกไฟเบอร์ประเภทที่2นะคะซึ่งมีส่วนผสมของพรีไบโอติกนะคะและก็สารอาหารสำคัญจากผักผลไม้นะคะแล้วก็ธัญพืชด้วยที่เน้นในการปรับสมดุลลำไส้นะคะปรับสมดุลลำไส้สร้างภูมิคุ้มกันให้แก่กับร่างกายซึ่งไฟเบอร์ประเภทที่2เนี่ยค่ะลุงจะนำมาพูดในวันนี้นั่นก็คือไฟเบอร์ของผลิตภัณฑ์อุ๊ฟนั่นเองค่ะ นะคะ เดี๋ยวนะคะขอพักดื่มน้ำแป๊บหนึ่งนะคะ ทุกคน get ไหมคะ get ไหมคะ โอเค get นะคะเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงไฟเบอร์ประเภทที่2เลยนะคะ ก็คือไฟเบอร์ที่มีพรีไบโอติกตัวนี้แหละค่ะ นะคะผลิตภัณฑ์อุ๊ฟนะคะผลิตภัณฑ์อุ๊ฟเนี่ยที่ทุกคนนะคะที่ลูกค้าใช้อยู่ทุกวันนี้นะคะมีส่วนผสมสำคัญนะคะที่เขาเรียกว่าอินูลินค่ะนะอินูลินนะคะถึง 90% เลยนะคะค่ะลุงจะบอกว่าการเลือกไฟเบอร์ที่ดีนะคะคุณต้องเลือกไฟเบอร์ที่มีคุณสมบัติละลายน้ำได้นะคะเมื่อมีคุณสมบัติละลายน้ำได้แล้วเนี่ยนอกจากละลายน้ำได้ต้องไม่ดูดซึมไม่ถูกดูดซึมและก็ย่อยในลำไส้ซึ่งอินูลินเนี่ยที่ผลิตภัณฑ์อุ๊บเนี่ยค่ะเขาเลือกมาคือเป็น ไฟเบอร์ที่ยอดเยี่ยมมากๆเลยนะคะหนึ่งนอกจากจะไม่ละลายน้ำแล้วไม่ทำให้เกิดเป็นวุ้นเป็นเจลแล้วนะคะไม่ถูกดูดซึมเมื่อร่างกายไม่สามารถถูกดูดซึมได้เนี่ยมันก็เลยไม่สามารถเปลี่ยนไปเป็นน้ำตาลจึงไม่มีผลกระทบต่อน้ำตาลในเลือดฉะนั้นข้อนี้แหละค่ะเป็นข้อดีทำให้ผู้ป่วยเบาหวานสามารถทานได้นะคะอุ๊บเนี่ยสามารถทานได้ในผู้ป่วยเบาหวานและยังช่วยลดการดูดซึมของไขมันอีกด้วยค่ะ นะคะผู้ป่วยที่เป็นโรคเบาหวานแล้วมีอาการท้องผูกนะคะคนที่เป็นไขมันในเลือดหรือชอบทานอาหารประเภทไขมันเยอะๆนะคะสามารถรับประทานอุ๊บที่ช่วยในเรื่อง